ข่าวด่วนครับทุกคน ลาบูบูเตรียมขึ้นราคานะครับ เมื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องได้มาครองแล้ว 1 ตัว ล่าสุดครับทุกคนหลังจากที่แม่เฟิร์นเนี่ยได้เอาลาบูบูมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ และต้องบอกว่ามีภาพคู่อุ๋งอิ๋งกับลาบูบูปุ๊บนะครับ ราคาเนี่ยเตรียมขึ้นทันทีเลยนะครับ เมื่อวานนี้ต้องบอกว่าแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยแห่ไปซื้อตามอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ถือว่าเป็นผู้นำแฟชั่นอีกหนึ่งคนก็แล้วกันครับสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่มีการไลฟ์นะครับกับแม่เฟิร์นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังครับโอ้โห ทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสได้มีการทำข่าวไปนะ แม่แม่พ่อพ่อแฟนคลับเนี่ยก็แห่เข้ามาถามอุ้มอิ้มนะครับว่าน้องอุ้มอิ้มคะตัวเนี้ยมันคือตัวอะไรมันซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงนะครับและล่าสุดก็มีแฟนๆน้องเนี่ยนะครับทุกคนส่งมาให้อุ้มอิ้มข่าวกระแสดูแล้วว่า ซื้อตามลูกสาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่ามีอิทธิพลนะครับในการนำแฟชั่นเลยก็ว่าได้ครับทุกคน อย่างที่บอกครับว่าอย่าให้น้องจับอะไรโดยเด็ดขาดนะครับ สวมหมวกกันน็อกเนี่ยพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็สวมหมวกกันน็อกตามน้องนะทุกคนเนาะสวมหมวกกันน็อกกินหมูกระทะนะครับต้มอึ่งนะครับก็กินต้มอึ่งเหมือนอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเรียกได้ว่าก็มีอิทธิพลพอสมควรนะครับบนโลกโซเชียลนะครับทุกคนอย่างพี่ลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับทุกคนอันนั้นก็คือเป็นผู้นำของเกาหลีแล้วก็เป็นระดับโลกไปแล้วนะครับซึ่งพี่ลิซ่าเนี่ยคือได้มีการถือลาบูบูแล้วก็ไปเหมานะครับทำเอาแบบว่าแฟนคลับทั่วโลกเนี่ยแห่ซื้อตามกันเยอะแยะมากมาย แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็คือขึ้นราคากันเต็มเลยนะครับ ถือว่าอุ๋งอิ๋งอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้นำของทางภาคอีสานแล้วกันเนาะตั้งแต่น้องหยิบจับขึ้นมาครับทุกคน ซึ่งน้องไม่ได้มีการโพสต์นะครับลงโซเชียลส่วนตัวของน้องนะ แต่ว่าเป็นทางด้านของพี่หมอนอิง แล้วก็แฟนเพจเนาะที่ได้มีการลงเอาไว้นะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยแฟนๆก็เข้ามาถามเข้ามาซื้อ แล้วก็เป็นปรากฏการณ์เลยครับเมื่อวานนี้ครับ ลงไม่ถึง 2 วินาทีครับสำหรับแม่เฟิร์นที่เอาลาบูบูเนี่ยมาปักตะกร้าครับทุกคนแล้วก็ให้แฟนๆเนี่ยได้ไปซื้อกันในราคา 19 บาท ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ราคาน่าจะหลักประมาณอยู่ที่ 3,000 นะครับถ้ามีการลดหรือว่าการเซลล์อะไรต่างๆแต่ตอนนี้น่าจะหาซื้อไม่ค่อยได้กันแล้วครับทุกคนนอกจากของก๊อปปี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ถือว่าใครที่ได้มาครองเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหนะก็ยินดีกับทุกคนด้วยเมื่อวานนี้ แล้วก็อิมก็ได้มีการทำข่าวไปพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับบอกว่าไปกดไม่ทันเลยค่ะน้องอุ้มอิมคือแบบกดเร็วมากๆเมื่อคืนนี้นะครับในเพจของอุ๋งอิง แล้วก็ในตอของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยเขามีการปักอยู่ประมาณน่าจะประมาณ 5-10 ตัวนะครับเมื่อวานนี้ครับทุกคนถ้าเอามาแจกครบทุกคนเนี่ยโอ้โหน่าจะเจ๊ง <laughs> น่าจะเจ๊งนะทุกคนสำหรับแม่เฟิร์นเนาะก็เขาก็เอามาประมาณ 10 ตัวเมื่อวานนี้ก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนแล้วมันไม่จบแค่นั้นนะครับมันไม่จบแค่นั้นเลยหลังจากที่ ทุกคนอยากได้ทุกคนเข้าไปกดนะครับเมื่อวานนี้ทำเอาเนี่ย500,000แตกกันเลยทีเดียวสำหรับรายได้ของการขายกูต้าเน็กซ์เมื่อวานนี้นะครับหลังจากนั้นครับทุกคนไม่จบแค่นั้นเมื่ออุ๋งอิ๋งถือลาบูบูเสร็จปุ๊บเนี่ยแฟนๆก็เข้ามาถามนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ของอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะครับหรือในแฟนเพจของอุ้มอิ้มเองว่าหาซื้อได้ที่ไหนนะครับจริงๆแล้วตัวนี้มันสั่งซื้อออนไลน์ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่คือตอนนี้หาซื้อยากแล้วนะครับทุกคนก็มารอในไลฟ์หน้าก็แล้วกันว่าแม่เฟิร์นเนี่ยจะมีมาแจกอีกหรือเปล่านะครับก็ถือว่ามีอิทธิพลสุดๆสำหรับอุ๋งอิ๋งนะกับการไลฟ์เมื่อวานนี้เพียงครั้งเดียวหรือว่าน้องถือเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็ถือว่าคนให้ความสนใจกับตุ๊กตาตัวนี้มากมาถามอุ้มอิ่มนะครับว่ามันคืออะไรทำไมมันแพงขนาดนี้บางคนก็แบบแชทมาถามส่วนตัวเลยอุ้มอิ่มก็ตอบไปแล้วครับว่าตุ๊กตาตัวนี้มันเป็นแบบในช่วงที่เขากำลังฮิตครับทุกคนอยู่ในยุคนึงเหมือนเฟอร์บี้เมื่อก่อนนะครับเหมือนตุ๊กตาเฟอร์บี้เนาะแล้วตอนนี้ราคาของเฟอร์บี้ก็หล่นลงมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยคือมันจะออกมาเป็นคอลเลกชันนะครับแล้วก็ใครที่ตามเทรนเนี่ยก็คืออาจจะเก็บไว้สะสมอะไรแบบนี้ครับทุกคนเนาะเป็นตุ๊กตาที่หลายคนอยากได้ในตอนนี้นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเนาะอย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้น้องไปไลฟ์แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของน้องนะครับกลายเป็นสินค้าฮิตติดกระแสแล้วณตอนนี้และอีกหนึ่งสิ่งเลยที่อุ้มอิ้มได้นำเสนอไปก็คือการประมูลเสื้อของน้องในกลุ่มบ้านโฮมฮักนะครับโอ้โหทุกคนคนประมูลน่ะ30,000 30,000ไม่ใช่33,900ต่อ1ตัวครับทุกคนเนาะเปิดประมูลอยู่ที่500 บาทเนี่ยพ่อพ่อแม่ FC ก็คือแย่งกันเยอะมากนะครับสำหรับเสื้อในกลุ่มบ้านโฮมฮักนะครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหสร้างรายได้พอสมควรแล้วก็เสื้อที่ผลิตออกมาเนี่ยทางด้านพ่อวุฒิเนี่ยแอดมินบ้านโฮมฮักที่ส่งข้อมูลมาให้อุ้มอิ้มเนี่ยก็บอกว่าไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆเลยก็จะนำเงินส่วนนี้ไปมอบให้กับน้องนะครับในการทำมาลัยทุกคนโห นี่แหละคำว่าอุ๋งอิ๋งเนาะสามารถสร้างมูลค่าได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยและตอนนี้นะครับรัตนาพรแบรนด์ที่กำลังทำออกมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมวกกระเป๋านะครับหรือว่าเสื้ออะไรต่างๆที่เป็นของที่ระลึกเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเนี่ย ตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าโอ้โหน่าจะปิดรับออเดอร์แล้วนะเพราะว่ารับออเดอร์ไม่หวาดไม่ไหวจริงๆนะครับนะสำหรับเสื้อน้องคือประกาศรับออเดอร์แค่2วันเท่านั้นแล้วก็ปิดรับเนื่องจากว่าน่าจะผลิตไม่ทันหรือว่าน่าจะแบบตอบแชทไม่ทันอะไรแบบนี้ครับทุกคนสำหรับทางทีมหลังบ้านของน้องเนาะก็ยินดีด้วยจริงๆก็ถือว่าเป็นปีทองของน้องจริงๆไม่ว่าจะหยิบจับอะไรนะครับก็กลายเป็นเงินเป็นทองไปหมดอย่างที่ยิ้มข่าวกระแสเคยแนะนำไปในบางคลิปบอกว่า อย่าเพิ่งบอกนะว่าอุ๋งอิงใช้ยาสระผมอะไร ใช้ครีมอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นมูลค่าหมดครับทุกคนนะมันเป็นมูลค่ามันเป็นอะไรที่แบบขายได้หมดนะครับ ในตอนนี้อย่างเช่นที่น้องเนี่ยถือตุ๊กตาเมื่อวานนี้ก็ทำให้คนเนี่ยทางภาคอีสานเนี่ยสนใจและเมื่อวานนี้อุ้มเห็นพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะหาซื้อตามแล้วก็มีบางคนเนี่ยสั่งซื้อมาแล้วด้วย แล้วก็โพสต์อวดอุ้มอิ่มแล้วเรียบร้อยนะครับอุ้มอิ่มก็อยากได้เหมือนกันนะแม่แม่นะเมื่อวานนี้มี FC น้องท่านหนึ่งเป็นเจ้าของเต็นท์รถ แล้วก็เป็น FC ของอุ้มอิ่มด้วยนะครับ ก็ส่งมาให้อุ้มอิ่มข่าวกระแสดูว่าเนี่ยพี่ซื้อตามน้องแล้วนะ ซื้อมา 3-4 ตัวกันเลยทีเดียวครับทุกคนเนาะก็ถือว่ามีอิทธิพลพอสมควรกับการถืออะไรสักอย่างหนึ่งสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนแล้วลาบูบูเนี่ยเตรียมขึ้นราคาเลยนะ ตั้งแต่อุ๋งอิ๋งมาถือนะครับเนาะก็อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ แล้วก็วันนี้น้องเนี่ยกลับภาคอีสานแล้วนะครับวันนี้นะน้องน่าจะกลับที่ศรีสะเกษครับทุกคนนะตอนนี้ก็ถือว่าการสร้างบ้านของอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็น่าจะ เกือบ 100%แล้วนะครับ ถ้าเท่าที่เราเห็น built-in นะครับที่พ่อเอกถ่ายให้ดูเนาะทุกคนตอนนี้ก็น่าจะเป็นขั้นตอนของการที่แบบซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้านะครับ ซื้ออะไรต่างๆเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจเนาะให้กับทีมงานหลังบ้านด้วยแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็เห็นทางด้านพี่บ่าวโทนพ่อการชัยนะครับ ก็ได้มีการไลฟ์นะครับ ตอนนี้ก็คือ 600,000 แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหลังบ้านของพ่อการชัยหรือยายไลนะครับทุกคนดีใจด้วย คาดว่ามาลัยวันปิดวงเนี่ยน่าจะถึง 2 ล้านไหมทุกคน เพราะว่ามันเหลือเวลาอีกหลายเดือนนะ แล้วก็พ่อการชัยเนี่ยไลฟ์ทีหนึ่งก็คือแสนแตกทีหนึ่งแบบเนี้ยนะครับ ก็โอ้โห FC พลังเงียบคือสุดจริง ๆ นะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามอุ้มอิ่มก็ฝากทุกคนกดติดตามด้วยนะครับ